ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ใหม่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์เสน่ห์เข้มปลอดภัยอีกขั้น ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก ทุกครั้งที่เดินทางมีคนถามว่าเหนื่อยไหม ในทางตรงกันข้าม การเดินทางทำให้เกิดพลังอย่างมากมาย 28 ปีกับการเดินทางไปทั่วทุกมุมโลก กับจุดหมายใหม่ๆ ที่ก่อให้เกิดมิตรภาพ และแรงบันดาลใจ ความทรงจำดีๆ มักเกิดขึ้นจากการเดินทางเสมอ เตรียมเปิดรับความรู้สึก เปิดรับประสบการณ์ครั้งใหม่ ที่จะพาคุณไปสัมผัสกับการเดินทาง กับรายการเปิดโลกสดใส มีคนชอบพูดกันเสมอๆว่าชีวิตคือการเดินทาง Eing Eing ไม่เข้าใจในความหมายนี้ จนกระทั่งมีโอกาสมาทำรายการท่องเที่ยว กว่า 28 ปี ผ่านมาทุกทวีปทั่วโลก เจอมาทุกสภาพอากาศ ผู้คนที่หลากหลาย ต่างวัฒนธรรมต่างภาษา ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการเดินทางมากมาย มาใช้ในการดำเนินชีวิต Eing Eing อยากจะขอบคุณทุกประสบการณ์ ที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจใหม่ๆ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ ที่ได้จากการเดินทาง และขอบคุณตัวเองที่ใจกล้า อยากทำอะไรใหม่ๆ จุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่ กำลังจะเริ่มต้นแล้วค่ะ ออกมาเปิดโลกด้วยกัน ตามมาเลยนะคะ สิงคโปร์เป็นประเทศที่มีระเบียบและสะอาดมาก แม้จะมีพื้นที่ไม่ใหญ่มากนัก แต่ก็ได้รับการจัดสรรพื้นที่อย่างมีระบบ เป็นสัดส่วน ระหว่างย่านธุรกิจการค้า ย่านที่อยู่อาศัย และพื้นที่สีเขียว ต้นไม้สองข้างทางที่ปลูกกันอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ถนนสวยงาม และร่มครึ้มไปด้วยต้นเรนทรี หรือต้นจามจุรี
มาสิงคโปร์เที่ยวนี้นะคะ อิงมีไกด์กิตติมศักดิ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นท่านทูตพาณิชย์อยู่ที่สิงคโปร์พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้บอกว่าจะพามาชมอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคุณอิงอิงคือสถานที่ตรงนี้เนี่ยนะคะจะเป็นจุดไฮไลท์ของสิงคโปร์ซึ่งหลาย ๆ ท่านที่มาสิงคโปร์เนี่ยก็จะต้องมาเยี่ยมชมแล้วก็ถ่ายรูปในจุดนี้ คุณอิงอิงคงจะได้ยินไอ้มารีนาเบย์แซนด์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมล่าสุดของสิงคโปร์ซึ่งเพิ่งเสร็จเมื่อปีประมาณเดือนเมษายนปี 2553 จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นรูปเรือ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ เปรียบเสมือนว่าเราว่ายน้ำอยู่กลางอากาศนะคะ จะเป็นจุดที่ชมวิวที่สำคัญนะคะ ที่สวยจะมองสิงคโปร์ทั้งหมดนะคะ ติดกันคุณอิงอิงเห็นเพิ่งก่อสร้างเพิ่งเสร็จนะคะ เรียกว่า Museum Art of Science ที่จะเป็นรูปเหมือนมือเนี่ยนะคะ สิงคโปร์กำลังจะทำให้เมืองนี้เป็น Green City ก็จะสร้างGarden in the City นะ
และตอนนี้พี่ตุ๊กก็พาเรามายืนจุดแรกที่ก่อกำเนิดประเทศสิงคโปร์ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คุณอิงอิงคะก็หลังรูปปั้นท่านเซอร์สแตมฟอร์ดเนี่ยนะคะ คุณอิงอิงจะเห็นตึกสูงละฟ้า
ค่ะ
บริเวณแถบนี้เนี่ยก็คือ Financial Hub ของสิงคโปร์ซึ่งเป็นจุดแข็งที่ทำให้สิงคโปร์เนี่ยมีความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
เพราะว่า ธนาคารต่างชาติเข้ามาตั้งสาขาอยู่สิงคโปร์เนี่ยขณะนี้ปัจจุบันนี้รวมทั้ง local ด้วยเนี่ยมากกว่า 500 สาขานะคะทำให้ประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศหนึ่งที่เป็นประเทศที่เรียกว่าเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ
และตอนนี้ท่านผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าประเทศไทยของเราเริ่มเข้ามาสัมผัสกับประเทศสิงคโปร์ครั้งแรกโดยใครท่านไหนต้องตามท่านทูตไปเลยค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้ท่านทูตพาณิชย์ของเราก็พร้อมที่จะเฉลยแล้วนะคะว่า ใครคือคนแรกที่เปิดประเทศไทยให้เป็นที่รู้จักในตลาดโลกค่ะ
ค่ะ คุณ Eing Eing เบื้องหลังเราเนี่ยนะคะเป็นช้างพระราชทานจากเสด็จล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งท่านเป็นกษัตริย์ไทยพระองค์แรกของราชวงศ์จักรีที่เสด็จมาประพาสต่างแดนนะคะ โดยผ่านทางสิงคโปร์นะคะ ท่านเสด็จมาประพาสสิงคโปร์เนี่ยเมื่อวันที่ 16 มีนาคมตรงกับพ.ศ. 2404 นะคะ ก็100 กว่าปีมาแล้วนะคะ พระราชทานให้กับผู้สำเร็จราชการของสิงคโปร์นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของตัวแทนของประเทศไทยนะคะ ในช่วงที่ท่านเนี่ยเสด็จมาเยือน เมืองสิงคโปร์เป็นครั้งแรก
ตอนนี้ท่านทูตพาณิชย์นะคะ ก็พา Eing Eing มาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยด้วยความภาคภูมิใจค่ะ
ค่ะ เบื้องหลังนี้ก็คือผืนแผ่นดินไทยนะคะ ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 เนี่ยได้ซื้อแผ่นดินนี้ไว้ให้เป็นสมบัติของประเทศไทยนะคะ บนเนื้อที่ 11 ไร่นะคะ
ด้วยราคาเท่าไหร่สมัยนู้น
ด้วยราคาที่ทราบมาเนี่ยนะคะ พระองค์ท่านซื้อไว้ด้วยเงินเพียง 2,000 บาทในสมัยนั้นนะคะเมื่อ 100 กว่าปีที่แล้วนะคะ
2,000 บาทเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้มูลค่าเท่าไหร่แล้วคะ
ปัจจุบันเนี่ยมากกว่าหมื่นล้านเหรียญสิงคโปร์ค่ะ
หมื่นล้านเหรียญสิงคโปร์เท่าไหร่ก็เอา 25 บาทไทยคูณค่ะ
25 คูณดูนะคะ แต่จะเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยทางสถานทูตเนี่ยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างออฟฟิศสำนักงานใหม่ โดยจะรวมทีมไทยแลนด์ทั้งหมดเนี่ยมาทำงานอยู่ด้วยกันภายในสถานทูตพื้นแผ่นดินเดียวกันนะคะ
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า ใหม่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์เสน่ห์เข้มปลอดภัยอีกขั้น
แรกที่พบใจก็รู้ว่าใช่เลย
ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
กันมานาน
เรากำลังจะเดินทางไปขึ้นเรือ Star Cruise Super Star Virgo เรือท่องเที่ยวที่ใหญ่และหรูหราที่สุดลำหนึ่งในเอเชีย
เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว อิงอิงเคยพาท่านผู้ชมมาพบกับเรือซูเปอร์สตาร์เวอร์โกลำนี้นะคะ วันนี้นะคะเขาปรับปรุงใหม่สีสันเรียกว่าเราต้องไปชมพร้อมๆกันนะคะว่าจะใหม่แล้วก็สีสันแตกต่างจากเมื่อ 10 กว่าปีก่อนที่แล้วยังไง เพราะว่าเขา decorate ใหม่ทั้งลำค่ะ
All the things that come to you, and I want
เราก็มาถึงเรือ Star Cruise แล้ว
on an island in the sun.
เห็นไหมคะ ได้รูปที่ระลึกกับเนี่ยนะคะ จะเป็นแมสคอตก็ไม่ใช่นะคะ เขาเรียกตัวอะไรคะเนี่ย
Да что ты говоришь?
บอกถ่ายรูปกับแมสคอตแล้วบัตรนี่สำคัญนะคะ เพราะถ้าหายเนี่ยไม่ได้รูปที่ถ่ายกับแมสคอตตอนขึ้นเรือนะคะ รักษาไว้ให้ดี 3 คืนกับอีก 4 วันบนเรือลำนี้ เรามาหาความสำราญไปพร้อมๆกันนะคะ บรรยากาศภายในเรือตอนนี้ผู้คนกำลังมาเช็คอินนะคะเขาจะต้อนรับด้วย welcome drink แบบนี้ค่ะ เรือลำนี้เป็นสัญชาติปานามานะคะ มีความกว้างถึง 32 เมตร ยาวถึง 268 เมตร มีความสูง 13 ชั้น มีห้องทั้งหมด 902 ห้องนะคะ สามารถจุคนได้มากกว่า 2,000 คน ที่สำคัญนะคะ เราสามารถจะมองและเปรียบเทียบได้กับสนามฟุตบอลถึง 3 สนาม ซึ่งวางเรียงยาวติดต่อกันเลยค่ะ
Me in your love that rises to the sun and says,
ความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญ หลังจากขึ้นเรือมาได้ไม่นาน ทางเรือก็ให้เราออกมารวมกันที่ด้านข้างเรือ เพื่อสาธิตการใช้เสื้อชูชีพ และการอพยพออกจากเรือ ในกรณีฉุกเฉิน ต้องมีการซักซ้อมกันหน่อยค่ะ
ในห้องนอนเนี่ยจะเห็นว่ามีตัวเสื้อชูชีพเนี่ยให้นะคะอยู่ในห้องนอน ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นสามารถจะคว้ามาใช้ได้ทันท่วงทีทีเดียวค่ะ
You'll always be my only real friend.
สิงคโปร์นั้นหลังจากที่ได้รับเอกราชในปี 1965 พื้นที่ของเกาะนี้นะคะ ซึ่งแต่เดิมนั้นก็เล็กกว่าเกาะภูเก็ตของเรา เดิมมีพื้นที่เพียงแค่ 580 ตารางกิโลเมตร จากที่มีการถมทะเลนะคะ ปัจจุบันมีพื้นที่ถึง 700 ตารางกิโลเมตร และในทุกวันนี้นะคะ สิงคโปร์นั้นเขาก็ยังถมที่ขยายออกไปเรื่อยๆ ใช่ไหมคะว่าบริเวณที่ถมที่นั้นเขาใช้เวลาปล่อยให้นะคะพื้นดินนั้นทรงตัวและยุบอัดแน่นถึง 15 ปี กว่าที่จะสร้างตึกสูงๆขึ้นแบบนี้
The time that we take to look back, these days and these moments have passed.
แขกที่อยู่บนเรือช่วง 4 วัน 3 คืนกว่า 2,000 ชีวิต มีจุดหมายในการพักผ่อนแตกต่างกันไป บางคนมาฮันนีมูน บางคนชอบอยู่นิ่งๆ หลบหนีความวุ่นวายในที่ที่เคยอยู่ บางคนก็เลือกทำกิจกรรมที่สนุกสนานกับครอบครัว หรือบางคนก็มาเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆ เติมพลังให้ชีวิต ทุกคนที่นี่มีจุดหมายเดียวกัน คือการพักผ่อน
เรือสำราญซูเปอร์สตาร์เวอร์โก้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 13 ชั้น ห้องก็จะแบ่งเป็นหลายขนาดด้วยกัน คนที่ถือการ์ดสีเหลืองเนี่ยนะคะคือชั้น Admiral เนี่ยจะเป็นห้องสวีท ส่วนห้องที่มีระเบียงอยู่ด้านหน้าเนี่ยจะถือการ์ดสีแดงนะคะ เป็น Balcony Class ส่วนห้องที่มีระเบียงจะเป็นการ์ดสีฟ้าค่ะ และนี่ก็คือห้อง Tillman Suite นะคะ บนเรือลำนี้จะมีห้องสวีทนะคะ ทั้งหมด 11 ห้อง ก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกห้องต่างๆ นี่อยู่ได้ แต่ต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเต็มค่ะ ที่สำคัญคือมีจากุซซี่ให้ดูระหว่างล่องเรือไปนี่อาบน้ำไปอย่างมีความสุขทีเดียวค่ะ มาล่องเรือสำราญแบบนี้นะคะ ต้องขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์บนดาดฟ้าเรือค่ะ และมุมมองที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินเนี่ยสวยมากๆนะคะ มันเหมือนสัจธรรมที่จะบอกเราว่า การที่พระอาทิตย์ตกแล้วนั้น ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มเกิดขึ้นเสมอค่ะ
ร่วมสนับสนุนการเดินทางโดย ทัวร์เอื้องหลวงพาสัมผัสวัฒนธรรมทั่วทุกมุมโลก พุทธคยา ศรีลังกา เซนได สนใจติดต่อ 02 356 2888 ใหม่ไฮลักซ์วีโก้แชมป์เสน่ห์เข้มปลอดภัยอีกขั้น
ยามเธอยิ้มทำใจฉันแทบสะท้าน
ปุ๋ยรุ่งอรุณใบเขียวทนต้นแข็งแรงลูกดก
ดังมีควัน อยากเข้าไปทัก
อย่างที่บอกนะคะว่าเรือลำนี้เป็นเรือนานาชาติอาหารก็มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาหารจีน อาหารแขก อาหารญี่ปุ่น อาหารไทย อาหารอิตาเลียน แต่ตอนนี้นะคะเราเลือกมาทานอาหารญี่ปุ่นกันก่อนดีกว่าค่ะ ที่ห้องซามูไรซึ่งตั้งอยู่ที่ชั้น 8 ของเรือลำนี้
วันนี้ทางเรือ Star Cruise Superstar Virgo จัดเมนูพิเศษไว้ต้อนรับรายการเปิดโลกสดใส ซึ่งเป็นอาหารญี่ปุ่นสไตล์เทปันยากิ เทปันแปลว่าแผ่นเหล็ก ยากิแปลว่าย่างปิ้งหรือทอดด้วยกระทะ กำเนิดรูปแบบเทปันเกิดจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่ชื่อมิซุโน่ โดยคอนเซปต์ของการปรุงอาหารได้รับอิทธิพลจากตะวันตก มาปรุงบนกระทะเทปัน โดยใช้ของที่สดใหม่ เช่น เห็ด เนื้อ ปลา กุ้ง มาปรุงรสโดยใช้ทักษะการเตรียมอาหาร และการปรุงอาหารของพ่อครัว หลังจากเทปันยากิแพร่หลายก็ได้มีการปรับรูปแบบให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยเพิ่มลีลาท่าทางของพ่อครัวในการปรุง มีทั้งโยน ทั้งควง ทั้งเคาะ ทำให้ทั้งผู้ชมผู้ชิมนั้นรู้สึกเพลิดเพลิน ช่วยเพิ่มความอร่อยของอาหารได้มากขึ้นทีเดียวค่ะ เดอะลิโดเป็นโรงละครขนาดใหญ่ กะจากสายตาแล้วน่าจะจุคนได้ราว 700 คน ที่เราเห็นอยู่นี้ ทางเรือซูเปอร์สตาร์เวอร์โกเพิ่งจะตกแต่งเสร็จใหม่ ใช้สีแดงเป็นหลัก ทำให้เมื่อเข้ามาแล้วรู้สึกสนุกสนาน โชว์แต่ละคืนก็จะแตกต่างกันไป เป็นโชว์นานาชาติ โชว์คืนนี้เป็นมายากลค่ะ มีหลายชุดทีเดียว นักมายากลเชิญแขกผู้ชมให้มาร่วมสนุกด้วย ซึ่งก็ได้สร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชม
Take a look at it. Remember what see? Watch this! Oh, yes!
มายากลหลายชุดสร้างความประหลาดใจให้มากๆเลยนะคะ อย่างเช่นเข้าไปในเครื่องฉายหนัง พอเปิดออกมาก็หายตัวไปแล้ว
Thank you very much for joining me for the
ที่สำคัญมีการเอามายากลผสมผสานการแสดงบนเวทีและแสงสี ที่สวยงาม เลยทำให้โชว์นั้นเพิ่มความน่าตื่นเต้นไม่ใช่น้อยเลยค่ะ
Right now. To pull back our reins like the sun and giving us the strength from high, soaring clear past the sky until
หลังจากดูโชว์เสร็จหลายๆคนอาจจะยังไม่ง่วง บางคนอาจจะหิว ห้องอาหารบุฟเฟ่ชั้น 12 ของเรือ ยังมีอาหารเบาๆให้อิ่มก่อนนอน หรือจะจิบกาแฟเครื่องดื่มอุ่นๆก่อนนอนที่บลูลากูน และนี่คือรายชื่อของผู้โชคดีที่ร่วมสนุกครั้งที่แล้วนะคะ ติดต่อรับของรางวัลได้ที่ www.inging.com นะคะ คำถามให้ร่วมสนุกคราวนี้นะคะ สถานทูตไทยในสิงคโปร์นั้น ราคาเริ่มต้นที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ซื้อมานั้น ราคาเท่าไหร่ ร่วมลุ้นรางวัลบัตรชมภาพยนตร์จากเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สุดยอดเมืองหนังและศูนย์รวมความบันเทิงระดับโลก เล่นโบว์ลิ่งที่ Blue O Rhythm and Bowl พร้อมสัมผัส Sub Zero Ice Skate Club จำนวน 9 รางวัล ติดตามรับชมรายการเปิดโลกสดใสได้ครั้งหน้า กับเรือสำราญ Star Super Virgo มาร่วมส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ 31 ธันวาคมนี้นะคะ เวลาดี 11 โมงเช้าทางททบ 5
เส้นทางถึงไกล คงเวียนลับตา พา ให้อยากมุ่งไแดนไกลแม้เป็นจุดหมาย ในใจทุกวัน เฝ้ารอ รอขอเพียงเสียงทักจากเธอ บอกความรักจากใจ